โอ้โห เธอนับคำศัพท์กันหรือยัง ได้กี่คำแล้วในวันนี้ ถ้าเริ่มต้นที่คำศัพท์ต้องสามารถแยกได้ว่าคำศัพท์ไหนเป็นอังกฤษทั่วไป คำศัพท์ไหนเป็นอังกฤษกฎหมาย ซึ่งเป็นอังกฤษเฉพาะทาง จะต้องมีการจดคำศัพท์แยกกันออกเป็นสองส่วน เพื่อจะได้ใช้ได้อย่างถูกต้อง นี่คือคำศัพท์ที่งอกขึ้นมาจาก word family หรือตระกูลหรือเครือญาติของศัพท์ที่มีความหมายในทำนองเดียวกัน มันมีผลดีต่อการนำไปแปล และการนำไปเขียนให้ถูกต้องตามชนิดของคำค่ะ เพราะว่าอาจารย์เองใช้วิธีนี้จริงค่ะ ลองเอาไปใช้ดูว่ามันจะได้ผลดีขึ้นไหม เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์ที่อาจารย์ยกมาดีกว่า มาจากหนังสือพิมพ์ออนไลน์ และเป็นคำกฎหมายด้วย บอกแล้วไงว่าจะเริ่มสะสมคลังข้อมูลหรือคลังที่จะเอาไปใช้อ่านหรือแปล หรือพูดเนี่ยคำศัพท์ต้องรู้ เริ่มต้นจากคำแรก accuse accuse เป็นกริยานะคะ แปลว่ากล่าวหาหรือกล่าวโทษ โครงสร้างที่จะไปใช้ในประโยคกฎหมายมักใช้รูปนี้ค่ะ น้องๆจะเห็นกริยานะคะ be accused of แปลว่าถูกกล่าวหา ต้องเป็นรูปถูกกระทำเสมอ เพราะคนจะกล่าวหาตัวเองไม่ได้ ต้องถูกกล่าวหา เรียกว่า passive voice ประธานถูกกระทำ accused accused คำนี้ไม่ใช่กริยาแล้ว แต่กลายเป็นคำนามซะงั้นในอังกฤษกฎหมาย accused แปลว่าผู้ถูกกล่าวหาค่ะ หรือบางคนก็แปลว่าจำเลย แต่ในหน่วยงานเวลาออกข้อสอบนิยมแปล accused ว่าผู้ถูกกล่าวหา ถ้าไปสอบศาลอัยการอาจจะสอบจดไว้นะคำนามของ accused สามารถใช้ tion มาทำให้เป็นคำนามได้ด้วย กลายเป็น accusation accusation แปลว่าข้อกล่าวหา accusatorial accusatorial เป็น adjective นะคะ เป็นการเติมคำปัจจัยหรือ suffix ลงไปต่อท้ายคำว่า accuse โดยตัด e ออก accusatorial คำว่า real ลงท้ายด้วย i a l ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าคำนั้นเป็น adjective หรือคุณศัพท์ เรียกว่า suffix การใช้งาน accusatorial จะไม่อยู่โดดๆนะคะ มันใช้เอาไปขยายคำนามค่ะ เพราะหลักของการใช้คุณศัพท์คือการขยายคำนาม ตามหลัง verb to be หรือ linking verb คำว่า accusatorial คำนี้เป็น adjective ขยายคำว่า system ซึ่งเป็นคำนาม เราจะไม่แปลว่า กล่าวหาระบบนะคะ แต่ภาษาอังกฤษเราจะแปลย้อนกลับ เราต้องหาคำนามให้เจอก่อน แล้วย้อนกลับไปหาคุณศัพท์ จึงแปลได้ว่า ระบบกล่าวหา ภาษาอังกฤษต้องแปลจากคำนามก่อน แล้วจึงแปลส่วนขยายคือคุณศัพท์นั่นเอง ส่วนใหญ่ทุกคนจะรู้จักคำว่าซื้อว่า buy ทางการขึ้นไปอีกกว่าคำว่า buy จะใช้คำว่า purchase แปลว่าซื้อเป็นกริยา ผู้ซื้อนอกจากคำว่า buyer สามารถใช้คำว่า purchaser ที่แปลว่าผู้ซื้อได้ด้วยนะ โดยการเติม r ลงไปท้ายคำว่า purchase ที่เป็นกริยาทำให้กริยานั้นกลายเป็นคำนามก็คือผู้ซื้อนั่นเองคำว่า plead plead คำนี้เป็นกริยาค่ะ แปลว่าให้การ เพื่อตอบข้อหา โดยปกติจะแปลสั้นๆว่าให้การ และคำว่าให้การคำนี้มักใช้ในคดีอาญา เช่น plead guilty plead guilty แปลว่าให้การรับสารภาพ มันต้องคู่กันเสมอด้วยสองคำนี้ นอกจากแปลว่าให้การแล้ว plead ยังแปลว่ากล่าวอ้าง หรือยืนยันข้อเท็จจริงใดในคำคู่ความอีกด้วยคำว่า pleading pleading หรือ pleadings เติม s เนี่ย แปลว่าคำคู่ความ อันนี้ใช้ในวิแพ่งวิอาญานะจ๊ะ plead ยังแปลว่าส่งคำคู่ความได้อีกด้วยค่ะ เป็นกริยา มีความหมายตรงกับ file แต่ file คำนี้เป็น verb แปลว่าส่ง สอง ตรงกับคำว่า send deliver ก็แปลว่าส่ง deliver serve ก็แปลว่าส่ง submit อันนี้เจอบ่อยอยู่ prosecute prosecute เป็นกริยา คำแรกแปลว่าสั่งฟ้อง คำที่สองแปลว่าดำเนินคดี ถ้าใช้คำว่า prosecute กับหน้าที่หรือบทบาทของพนักงานอัยการ prosecute จะแปลว่าสั่งฟ้อง แต่ถ้าใช้ prosecute ในการดำเนินคดี ในฐานะที่เป็นคู่ความ prosecute จะแปลว่าดำเนินคดีอาญาค่ะ public prosecutor public prosecutor เป็นการนำเอา prosecute มาทำให้เป็นคำนาม โดยการเติม or ท้ายคำว่า prosecute ตัด e ออกแล้วเติม or กลายเป็น prosecutor แปลว่าอัยการ สามารถแปลเป็นอังกฤษได้สองแบบนะคะสำหรับคำว่าพนักงานอัยการ หนึ่ง. ใช้คำว่า prosecutor สอง. แปล public prosecutor ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้ากรรมการจะให้คะแนน เขาก็จะให้คะแนนที่เขียนตรงที่สุดหรือถูกที่สุด คือคำว่า public prosecutor ในการสอบอังกฤษกฎหมายของกลุ่มอัยการค่ะ prosecution เป็นคำนามที่สร้างขึ้นจากคำว่า to prosecute ยังไงดีนะ ก็คือเอา prosecute ตัด e ออกแล้วเติม i o n prosecution มี สาม ความหมายด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง. การดำเนินคดีอาญา สอง การสั่งฟ้อง เป็นการแปลเพิ่มเติมจากสั่งฟ้องที่เป็นกริยาคือ prosecute เติม ion ลงไปกลายเป็นการสั่งฟ้อง และ prosecution ยังแปลว่าฝ่ายโจทก์หรือโจทก์ในคดีอาญาได้อีกด้วย เนี่ยคือตัวอย่างของคำศัพท์ที่อาจารย์ยกมาในอันแรก ต้องได้คำศัพท์และแยกคำศัพท์ออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ศัพท์อังกฤษทั่วไปใช้ยังไง แปลว่ายังไง อ่านว่ายังไง สอง ศัพท์อังกฤษกฎหมายใช้ยังไง แปลยังไง และอ่านว่ายังไง เนี่ยแหละค่ะ